สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบองโอน สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์ครับ คลิปนี้พา ขึ้นรถเสี่ยอิ๋วนะครับ เสี่ยอิ๋วจัดให้ แห่งบ้านกรวดครับพี่น้อง เออ คันนี้นี่เป็นฮีโน่ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับผม จัดว่าเด็ดครับคันนี้นี่ ความแรงก็ไม่แพ้ใครครับ เดี๋ยวจะ พาไป ดูที่เทนะครับ ล็อกไหมนี่ โอ้ สวัสดีเสียครับ
สวัสดีครับโอ้
เอ อสิบพวยเลยครับนี่
สี่พอยครับวันนี้
ได้สิบเที่ยวแล้วมั้งนี่วันนี้
โอ้วันนี้ก็เอาสักยี่สิบห้าเที่ยวครับนิดๆหน่อยๆ
โอ้ยี่ห้าเที่ยวพอ
พอได้ค่าน้ำมันกลับบ้าน
ยี่ห้าเที่ยวนี้รวมสองวันป่ะ
ครับ
ได้กี่เที่ยวแล้วครับนี่
วันวันนี้ใจเย็นๆครับสี่เที่ยวแล้วครับ
สี่เที่ยวแล้วครับ
กำลังจะเริ่มที่ห้าเนี่ย้
โอ
ระยะทางเรามันก็ใกล้เกินนะครับ
ไกลเกินป่ะ
ครับ
ป้า
มันใกล้เกินไปมาไม่ทัน
นี่ครับวันนี้นี่คาดว่าน่าจะกินกระดูกนะ
ก็ประมาณนั้นครับ
แคะกระดูกครับวันนี้
น้ำมันพันสองเหลือพันแปดก็ยังอูอะไรประมาณนี้
เออ น้ำมันพันสองครับจากบ่อที่แล้วน้ำมัน
มันห้าห้าร้อยหกร้อย
หกร้อย ห้าร้อยหกร้อยนะ บ่อนี้นี่พันสองครับไกลครับ ก็ต้องสู้ครับไกลไกล
ยนยนกันไป
ย้อนย้อนกันไปครับ มีใกล้บ้างไกลบ้าง
คนมาไกลบ้านครับก็ธรรมดา
ครับ เนื้อบ้างกระดูกบ้างอย่างว่าเนาะ นะครับ อันนี้ เอช โอ เอช โอเจ็ด
เจโอครับ
อันนี้ เจ โอ
เจ โอ เจ็ด
เจ โอ เจ็ด
ห้าสูบ
ห้าสูบครับพี่น้อง
ไปเรื่อยๆนิ่มๆ
เจ๋วเลยครับ ร้อยเจ็ดห้าครับ โอ้ เขารดน้ำใหม่ดิ โหย หายหยแล้วเนี่ย ลื่นบ้างแล้วครับทีนี้
เข้าไปก็เรื่อยๆนะครับ
โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับรถเสี่ยอิ๋วนี่ แต่บ้านกรวดรถดำเยอะเนาะ
ธรรมดา
บ้านกรวดนี่แหล่งเล่นรถดำครับ
น่าจะรุ่นที่สองรุ่นที่สอง
รุ่นที่สอง
ในหมู่บ้านอ่ะรุ่นที่สอง
อ๋อ
รุ่นแรกเขาไปทำกิจการ
อย่างอื่นแล้วบ่
ก่อสร้างแล้ว
เอาบ่
ทำกิจการก่อสร้างอันนี้รุ่นสอง
บ่เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่ารุ่นแรกก็พอดีไปวิ่งงานก็ประมาณว่าอะไรนะในหน้า
เอา
ในหน้ารับตังค์มาเอาไปใช้อย่างอื่นก่อนอะไรประมาณนี้
เอา ยับเลยนะแบบนี้
ก็เลยเจ๊ง
แบบนี้นี่
ก็เลยปิดกิจการ
ครับ
เปิดกิจการใหม่ก็คือกิจการ
ก็
ก่อสร้าง
กรรมกร
ครับก่อสร้าง
<laughs>
ก็เปลี่ยนจาก ก่อสร้างแล้วก็พวกผมก็มาเนี่ยรุ่นที่สอง
เอา นี่ครับ
น้ำลงมันก็ลงครับ
รถงานรถดำก็ อย่างว่าเนาะถ้ามันก็อยู่กับ นายหน้าอยู่กับอะไรด้วยเนาะ
ครับ
ถ้าได้นายหน้าดีเท่าแก่ดีก็ดีครับ แต่ถ้าได้นายหน้าไม่ซื่อครับถ้าแกไม่ซื่อก็อย่างว่าเนาะ
ธรรมดาครับ ต้องเราต้องสู้ต่อไปวงการนี้
ครับ
เรายอมเสียน้อยดีกว่าเสียมาก
ครับ อันนี้รถกี่ปีแล้วครับเสีย
รถนี้ก็ตกไปสองปีจะเข้าสามแล้วครับ
เข้าสามแล้วเนาะ
อีกสองเดือนก็เข้าสามแล้วครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติ
อืม เคยมีปัญหาอะไรไหมครับ
ก็ก็มีครับยางรั่วบ้าง
อ๋อตามอาการ
คาเตะ
อ๋อ
เบรกซึม
อันนั้น ครับมันก็ตามอาการธรรมดาครับรถใช้งานเนาะ
ครับครับ ถามว่ารุ่นนี้มันน่าใช้ไหมก็น่าใช้มาก
บอก
แต่ผมก็อยากเปลี่ยนรุ่นอื่นบ้าง
อ๋อ <laughs> แบบไหนนี่
แต่ไม่ใช่ว่าที่แรกก็จะขายครับแต่ตอนนี้เราก็สงสารเขาพาเราหาเงินได้
อ๋อ อ๋อ
แต่เรานอนกระท่อมหลังเล็กๆเราก็มีบ้านอยู่อะไรประมาณเนี้ย
โอ้ สุดยอดครับเสี่ยอิ๋ว
จากจากว่าเราไม่เคยมีหนี้เราก็มีหนี้อะไรประมาณเนี้ย
ฟ้าที่ถูก
ก็
อันนี้
มันก็
นี่คันนี้ดาวเท่าไหร่เสีย
คันนี้ก็ ผมกู้ธกสไปทั้งหมดเลยครับ
อ๋อคือไปจัดสดเลย
จับสดเลย
อ๋อทีนี้ก็ผ่อนธกสเอา
ใช่แต่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ไปสักบาทจ่ายแต่ดอก
ก็ดีอย่างเนาะ เอา
อยาก อยากมีเมียเมียก็ทิ้งอยากมีที่ที่ก็ต้องขายโอ้ย
โอ้ โอ้
ธรรมดาคุณอยู่วงการนี้อยู่ยาก
เอา
ถ้าคุณไม่ใจรักจริงๆคุณอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้เนาะ ถ้าคิดเอาแต่ได้อย่างเดียวก็อยู่ยากครับ
ใช่
ใช่ไหม ก็ อย่างว่าแหละครับถ้าอยาก อยากอยากรวยมันก็ต้องมีหนี้ครับ
ครับ
ถ้ากล้าเป็นหนี้ก็ได้ขี่ครับ
ใช่เราต้องดิ้นรน
ใช่ครับ
คนเราถ้าไม่มีหนี้ก็นอนกินนอนกินอยู่บ้านสบาย
นั่นแหละสบาย
แต่นี่เรามีหนี้จากที่ว่าเขาว่าเราขี้เกียจ
ครับ
ทุกวันนี้ทำไมเขาต้องมาถามว่าอะไรนะ ลูกลูกไปไหนไม่เคยเห็นหน้าเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมจากที่ว่าอยู่บ้าน
อืม โอ้ ครับ อืม
สำเรเทเมา
นั่นเลย
ก็ผมก็ผมก็จบมาก็ผมก็เรียนไม่ผมเรียนไม่สูงหรอก
อืม
ผมมาขับรถก็เรียนจบกศน
กศน เอ๊ะ
ก่อน
นำเตอ
ก่อนผมจะมาต่อกศนผมก็จบวิศวะครับ
โอ้ ก็วิศวะจริงนะ
จบวิศวะ
วิศวะอะไร
วิศวะไฟฟ้า
บอกจริงนะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
จริงบอก
รุ่นหนึ่ง
พูดจริงดินี่
มีมีใบประกอบการพอ
โอ้ โอ
มีใบ้เดินสายไฟภายในอาคาร หมดพศ หกหกห้า
โอ้
ใบประกอบมี
เอาแล้วทำไมไม่ไปทำทางโน้นเหรอ
มี ก็เรา คนเราเนาะไปสมัครงานแล้วเขาโกงเราอ่ะ
อ๋ออ๋อเตเต
คนเราอ่ะมันมันไม่ตรงไงเหมือนว่าเราไปสอบเอาไปไหม
ครับ อ๋อ
เราวันนี้สอบปั๊บคะแนนขึ้นปั๊บวันนี้ตอนเย็นชื่อเรา
ครับ อ๋อ
เช้ามาเป็นชื่อคนอื่น
บอก
คนที่ไม่ได้มาสอบกับเรา
กรรม
เขามีซื่อครั้งแรกเราก็ให้โอกาสเขาไป
ไม่อยาก ครับ
เราเปลี่ยนไปที่อื่นไปอีกเหมือนเดิมอีก
อ๋อ บอก
คนที่ได้ก็คือคนที่ไม่ได้มาสอบ
อ๋อ
เราก็เลยตัดสินใจไปขับวินมอไซค์หนึ่งปี
อ๋อ
วินมอไซค์ก็รายได้ดีนะครับใครว่ารายได้ไม่ดีแต่คุณก็ต้องเสี่ยงนิดหน่อย
ครับ ครับ
คือมันก็มีล้มมีชนกันว่า
ครับ
หนึ่งปีผมมีเงินเก็บประมาณหนึ่งแสนบาท
โอ้ โอ้
ไปวิ่งทีนี้เอาเงินหนึ่งแสนบาทก็ เกิดปัญหาครอบครัวนิดหน่อยเนาะ
ครับ
แล้วก็ อยู่ประมาณสามเดือนแล้วก็ออกรถมา
อืม
เพื่อทำหากินอยู่บ้านอยู่กับครอบครัว
ครับ
ตอนนี้ไม่มีเมียกระทั่ง ก็ให้มีเรื่องครอบครัว
อืม อืมแล้วแล้ว มีเมียยังนี่เสียนี่
เคยมีครับ
อ๋อเคยมี
เคยมีตอนไปอยู่ขับวินครับ
อ๋อตอนนี้ก็เลิกกันแล้ว
ก็ก็ เลิกเลิกรากันแล้วต่างคนต่างอยู่
อ๋อแต่ยังไม่มีลูกกันเนาะ
มีมีอยู่คนหนึ่งมีอยู่คนหนึ่ง
มีแล้วบ่ อ่ะมีลูกอยู่ไหนแล้ว
ตอนนี้ลูกเรียนอยู่กรุงเทพ
อยู่อยู่กับแม่ครับบ่
อยู่กับยายเขาครับ
อ๋ออยู่กับยาย
แม่เขาไม่สนใจแล้ว
โอ้ธรรมดาครับชีวิตต้องสู้
ผมก็เลยหยุดผมก็มามาออกหกล้อ
อ๋อก็คือออกจากวินมาใช่ไหม
ออกหกล้อทำมาหากิน ใช่
ออกจากวินนี่ก็มาออกหกล้อเลย
ใช่ แล้วก็ ออกหกล้อมีเงินติดตัวมาหนึ่งแสนแต่ใช้ใช้อยู่ประมาณหกหมื่นนี่แหละก็เอาหกล้อ
ครับ อ๋อ ครับ
ก็ค่ามาจงมาจำนิดนิดหน่อยหน่อยเนาะกว่าจะได้รถ
ครับ ครับ
ถ้าเดิน เดินทางไป ตีประเมินราคาที่ดินได้เท่าไรเท่าไหร่เนี่ยนะ
อ๋อ
ก็เสียค่าใช้จ่ายไปเยอะมีเงินติดตัวอยู่หกหมื่น
อืม
หกหมื่นนี้ก็นิดหน่อย มันก็ไม่มากครับ
ครับ
เพราะว่าไปกู้มาตั้งเจ็ดแปดแสนก็มันก็ไม่ใช่น้อย
อ๋อ นี่ครับชีวิตเสี่ยอิ๋วครับ
นะครับ สี่
สู้ชีวิตสุดยอดครับพี่น้อง
วงการผมวิ่งรถผมเอามา ทีมงานผมก็ขับวินก็มีปริญญาตรีปริญญาโทนะ
ครับ โอ้
จบเลยใช่ปริญญาโทก็มีปริญญาตรีก็มี
จริงนะ เบ้อ โอ้
แล้วก็หยุดขับทีนี้มาอยู่ขับหกล้อก็ทีนี้ก็ อยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่
อ๋อไม่แต่ก่อนนี่ขับให้เขาด้วยบ่หรือว่ามาออกตัวเองเลย
ขับให้เขาได้สองสามเดือน
อ๋อ
แล้วผมก็อยู่ ผมเห็นว่าการขับรถเนี่ย
เลย
เท่าแก่ได้เงินดี
ครับ
ผมหาเงินให้เท่าแก่ได้เดือนละหกหมื่น
ว้า
อยู่บุรีรัมย์นะเขาก็โด
อืม อู้เจ๋วเลย
ผมหาเงินได้เดือนละหกหมื่นเราก็เลยว่าจากที่เขาให้เราเดือนแค่เก้าพันบาท
อ๋อ อืม
เราเอาไอ้ห้าหกหมื่นเนี้ยมันโอรถตัวเองไหม
มาออกเออ
ก็เลยตัดสินใจทีนี้เศรษฐกิจย่ำแย่
อ๋อมาเจอไอ้เศรษช่วง
ใช่
ช่วงเศรษฐกิจแย่พอดีเนาะ
เศรษฐกิจย่ำแย่ผมก็เลยต้องทำใจแล้วก็ขับไปยิ้มไปอ่ะ
ครับ ครับ
มีความสุขนะครับ
ครับ
การขับรถ มันไม่เหมือนเราขับทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเราขับกลางวันกลางคืนเราได้นอน
เนาะไม่เหมือนรถล่องเนาะ
ใช่เราอยากหยุดนอนเราก็หยุดได้
ครับ
อยากกลับไปหาครอบครัวไปได้
ครับ
มันไม่ใช่เหมือนงานประจำ
แจ๋วเลยครับซีอิ๊วนี่
ก็นี่ครับชีวิตชีวิตของผมมันก็ไปอย่างนี้แหละ งานผมก็ผมก็ไม่เคยได้ทำอะไรมากมาย
อืม
ผมก็ขึ้นแต่เสาไฟฟ้า
ครับ
ก็นิดๆหน่อยๆครับ
ไม่ธรรมดานะครับนี่จบวิศวะมานะนี่ วิศวะไฟฟ้า อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูที่เทครับพี่น้อง นี่ครับ เราก็วิ่ง ไม่ได้วิ่งบน ทางดำนะครับเราวิ่งบนทางดินนะ <laughs> ที่เทก็ไกลอยู่ครับ น่าจะไปกลับในสิบสองกิโลได้นะได้ไหม
ได้ ประมาณนั้น
ประมาณสิบสองกิโลนะไปกลับ
นี่ถ้าได้ดินอยู่ใกล้ๆยิ่งสบายเลย
อืม
ผมวิ่งให้เลยวันละสามสิบเที่ยวเลย
เนาะ
สบายสบาย นี่มันไกล ก็ยังว่าเลยคนจะเป็นอิวนี่ไม่ ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> มันก็หลายอย่างนะคนเราอ่ะ
<laughs> ครับมีกันทุกคนครับ
คนเรามันก็ต้องการเรียนรู้ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ผมอะมีประสบการณ์ไหมผมไม่มี
อืม ตอนนี้เราก็มาถึงที่เทแล้วครับนี่
มีรถคันเดียวก็ดูแลครอบครัวได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็เอาอีก
เนี่ยจัดเลย
ถ้าเงินดีจริงเอาเลย พี่จะได้เงินไอ้ทำทางเนี้ย
ครับมีเงินทุกวันเนาะ อันนี้คือกลางวันก็เปิดเลยใช่ไหมโอ้ยเสร็จงานนี่ก็คือเบิกเงินเลย
เจองานก็เบิก
เย็นนะ เย็นจ่ายเลย
เย็นพรุ่งนี้
อ๋อก็คือจ่ายวันต่อวัน
ก็คือว่า วันต่อวัน
อ๋อ
มันก็ประมาณว่าเรา เราก็วิ่งเนาะวิ่งแล้วเขาก็ต้องมาเคลียร์เงินให้เรา
ครับ อ๋อ
เออเราก็ต้องแลกตั๋วครับ คือเราไป
แจ๋วเลยครับ
แลกเงิน วันนี้ไม่ติดกระบะเพราะว่าเซะมาแล้ว
อืม
ลองได้โชว์เลยชีวิตซีอิ๊ว
ชีวิตซีอิ๊วครับ อ่ะตอนนี้ก็เทเสร็จแล้วครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับรอติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ